ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์ลายมือนะครับ ซึ่งลายมือวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นวาสนานะครับที่ขึ้นจาก ในส่วนของ ลักษณะของเส้นชีวิตนะครับ เส้นวาสนานะครับที่ขึ้น จากเส้นชีวิตนะครับการกระทำ ทุกสิ่งอย่างนะครับเกิดจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นนะครับทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จร่ำรวยนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ตำรานะครับจะพาทุกท่านมาดูลักษณะ ของเส้น ชีวิตก่อนนะครับว่าเส้นชีวิตอยู่ตรงไหน เส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดของเส้นชีวิตอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านมา ตามตำรานะครับในส่วนของโหราศาสตร์โบราณนะครับหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์ก็บอกว่าเส้นชีวิตที่ดีนะครับ เส้นของท่านเนี่ยจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ถือว่าชีวิตของท่านในราบรื่นนะครับ ยิ่งใครมีเส้นชีวิตนะครับยาวมาจนถึงข้อมือนะครับแสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับก็จะเป็นบุคคลที่ อายุที่ยืนยาวนะครับอายุมากกว่า70ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับลักษณะของเส้นชีวิต ตามตำรานะครับไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าดีนะครับเส้นที่2นะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้น สมองนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันนะครับเส้นสมองก็จะลากมา บางคนก็จะมีลักษณะของเส้นสมองที่สั้นนะครับ ในส่วนของเส้นสมองที่สั้นนะครับในส่วนของตำรับตำรานะครับเขาบอกว่านะครับ ใครมีลักษณะของเส้นสมองสั้นนะครับลักษณะนี้ก็แสดงว่า บุคคลผู้นั้นนะครับ ก็จะเป็นคนที่สติปัญญานะครับหรือมันสมองเนี่ย ไม่ค่อยฉลาดนะครับไม่ค่อยเฉลียวฉลาดแต่ถ้าใครมีลักษณะของเส้นสมองที่ยาวนะครับ ใครมีลักษณะเส้นสมองที่ยาวนะครับก็แสดงว่าปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดนี่ดีนะครับรู้เท่าทันคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ <coughs> ลักษณะของเส้นสมองนะครับ เส้นที่3ก็จะอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะ บางคนก็จะมีลักษณะของเส้นใจนะครับที่สั้น เส้นใจที่สั้นนะครับยกตัวอย่างนะครับ ก็คืออยู่ใต้นิ้วกลางนะครับหรือเนินเสาแสดงว่าเป็นบุคคลที่ ขี้ใจน้อยนะครับน้อยใจเก่งใครมีลักษณะเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตำรับตำราในส่วนของโหราศาสตร์นะครับ แต่ถ้าใครมีลักษณะของเส้นใจเนี่ย ยาวมาลักษณะนี้นะครับ เข้าในส่วนของลักษณะนะครับที่เรียกว่าใต้นิ้วชี้นะครับ ตามตำรานะครับในส่วนของถ้าเส้น อยู่ใต้นิ้วชี้แสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับจะเป็นคนนะครับที่ มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับทีนี้ ลักษณะเส้นวาสนานะครับที่ขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการกระทำของตัวเองนะครับอันนี้ก็คือเส้นชีวิต ก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่วิ่งขึ้นไปนะครับตรงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณนะครับ เนินเสานะครับ ลักษณะนี้ ใครมีลักษณะของเส้นนะครับ วาสนานะครับที่ขึ้นจากเส้นชีวิต ถือว่าเป็นบุคคลนะครับที่ จะสำเร็จนะครับ แต่สำเร็จด้วยการกระทำของตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ ของเส้นที่1นะครับ ส่วนเส้นที่2นะครับ ลักษณะนะครับ เส้นที่2ก็จะเป็นลักษณะ <coughs> ของเส้นนะครับที่วิ่งขึ้นเลยนะครับ วิ่งขึ้นตรงๆนี่แหละนะครับ อยู่ข้างบนในส่วนของลักษณะของ ข้างบนเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ วิ่งขึ้นลักษณะนี้ ก็จะมี2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือลักษณะที่วิ่งขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ตามตำรับตำรานะครับ ใครมีลักษณะเส้นวาสนานะครับ ที่ขึ้นจากในส่วนของ เส้นในส่วนของเส้น ชีวิตนะครับ เดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ เส้นวาสนา1นะครับ เส้นวาสนา1นะครับ ในส่วนของลักษณะเส้นนะครับ ก็คือขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับ เส้นวาสนา1นะครับ วาสนา1นะครับ นี่ก็คือลักษณะของเส้นวาสนา1แล้วก็เส้นวาสนา2นะครับ
เราควรจะทำอย่างไรดี
ลักษณะของเส้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เส้นวาสนา
ถึงป่านนี้แล้ว เจ้ายังคิดว่าจะมีชายใดที่ทำให้เรายินดี
อันนี้ลักษณะของเส้นวาสนา2นะครับ มีทั้งเส้นวาสนา1เส้นวาสนา2เส้นวาสนา1ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เส้นที่วิ่งขึ้นจากเส้นชีวิตนี่แหละนะครับ ปลายเส้นก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณนะครับ เนินนี้นะครับ เนินเสา อันนี้ก็คือ เส้นวาสนา2ทีนี้ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
พวกท่านคิดว่าราช
เขาเรียกว่าเส้นวาสนา2นะครับ ลักษณะเส้นนะครับ จุดแรกก่อนนะครับ เส้นวาสนา1นะครับ ตามตำราเขาบอกว่า เส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตนะครับ วิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณเนินเสานะครับหนึ่งก็คือท่านนะครับจะ มีความสำเร็จนะครับ เรื่องของการเงิน การงานและก็ครอบครัวนะครับ เกิดจากความสามารถของตัวเองนะครับ การกระทำทุกอย่างเกิดจากการกระทำของตัวเอง ข้อที่2ก็คือเป็นคนเก่งนะครับ ความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับ จุดที่2นะครับ เส้นวาสนานะครับที่ขึ้นนะครับ อยู่นี้นะครับก็คือไม่ต่อกับใครอยู่ด้านบนนี่แหละ เส้นนี้เขาเรียกว่าชีวิตนะครับ สมบูรณ์วัยชรานะครับ ก็คือจะมีความสำเร็จช่วงวัยชราเนี่ยแหละ2ก็คือสูงวัยมีความสุขสมหวังนะครับ สมหวังทุกอย่างนะครับ มีพร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับ3เขาเรียกว่าทรัพย์สินเงินทองมากมาย นะครับ ข้อที่4ลูกหลานกตัญญูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของเส้นวาสนานะครับ ที่เรียกว่าเส้นวาสนา1แล้วก็เส้นวาสนา2ใครมีถือว่าดีนะครับในลายมือสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ